นับถอยหลังจากกัปนี้ไป 91 กัป พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลก จากกัปนี้ไป 31 กัป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลกสองพระองค์ คือพระสิขีและพระเวสสภู ในภัทรกัปนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วรวมสี่พระองค์ คือ 1. พระกกุสันทะ 2. พระโกนาคมนะ 3. พระกัสสปะ 4. พระโคตมะ คือพระองค์เอง เพื่อให้ทราบประวัติของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ไม่ให้สับสนกัน ขอเรียบเรียงข้อมูลประวัติให้จบเป็นองค์ๆไปตามลำดับ 1. พระวิปัสสี พระวิปัสสี